ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการหาค่าลอการิทึมกันค่ะ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็เรียนในเรื่องของสมบัติของลอการิทึมใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะเชื่อมโยงนำมาใช้ในเนื้อหานี้ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลอการิทึมนะคะที่ใช้มากนะคะ ในการคำนวณเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ในที่นี้นะคะลอการิทึมนะคะที่สามารถใช้ได้อย่างทั่วถึงแล้วก็ที่เขานิยมใช้กันคือลอการิทึมแบบสามัญค่ะ มันคืออะไรทำไมเขาเรียกว่าลอการิทึมสามัญนะคะ มันก็คือลอการิทึมค่ะที่มีฐานเป็น สิบ ค่ะ ในการเขียนลอการิทึมสามัญนะคะ นิยมเขียนโดยไม่มีฐานกำกับ เช่น log สามฐานสิบนะคะ จะเขียนได้โดย log สามและ log สิบ log n ฐาน สิบ ค่ะ เพราะฉะนั้นเเวลาเราเขียนนะคะลอการิทึมเนี่ยฐาน สิบเนี่ยจะเป็นฐานที่นิยมใช้กันมากที่สุดนะคะ ค่ะทีนี้การหาค่าลอการิทึมในแบบสามัญเนี่ยเราก็จะใช้หลักการอย่างต่อไปนี้ค่ะ อย่างเช่นค่ะ log สิบกำลัง n ค่ะ ในที่นี้นะคะเราก็จะทำการเตะ n มาด้านหน้าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น log สิบนะคะ ส่วนต่อไปค่ะ log สิบก็จะมีค่าเท่ากับเลขหนึ่งค่ะ ทีนี้ log mn เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้า log mn นะคะทำการคูณกันแสดงว่า log m กับ log n ค่ะทำการบวกกัน ต่อมา log m หาร n ค่ะ มันก็คือ log m ลบด้วย log n นั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้วิธีการหาค่า log ลอการิทึมนะคะ สิ่งแรกนะคะเราจะต้องเปลี่ยนค่ะ หนึ่ง เปลี่ยนตัวเลขจะหาค่า log นะคะ ให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์กันก่อนนะคะ ก็คืออยู่ในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n นะคะ โดยที่ a เนี่ยเป็นเลขหลักหน่วยนะคะ จากเดิมเนี่ยที่เราเคยเรียนตั้งแต่มัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ ในการเลื่อนจุดในการใส่จุดเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาใช้ได้นะคะสองค่ะ การหาค่า log a ค่ะ เราจะต้องใช้ตารางค่า log มานะคะ โดยการเปลี่ยนจาก n ค่ะ ซึ่งเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ในการหาค่า log ออกมาค่ะ ในที่นี้มีก็มีตารางลอการิทึมให้นะคะ วิธีการดูค่าลอการิทึมนะคะ มันก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ จนถึง เก้าจุดเก้า นะคะ ในการดูค่า log ถ้านักเรียนอยากจะต้องการอยากจะยากอยากจะทราบว่า อย่างเช่น มียกตัวอย่างเช่น หนึ่ง จุดสองห้า ค่ะ วิธีการดูนะคะ นักเรียนก็ดูที่สองตำแหน่ง เอ่อ ตำแหน่งแรกก็คือ หนึ่ง ใช่ไหมคะ ก็ดูที่ หนึ่งจุดสอง ค่ะ ดูที่ สอง ตำแหน่งนะคะ หนึ่งจุดสอง เราก็ไปหาที่ หนึ่งจุดสอง ค่ะ ก็อยู่บันไดนี้ ถูกไหมคะ อยู่ในขั้นนี้ เพราะฉะนั้นแล้วตัวหลังค่ะ คือเลขห้าค่ะ เราก็ไปที่เลขห้าค่ะ อ่า เลขห้า มันก็จะต้องตอบตัวนี้ใช่ไหมคะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหกเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวค่าของ หนึ่งจุดสองห้า นี่คือวิธีการดูนะคะ ถ้ามีต้องการอยากจะ เอ่อ ได้ค่า สองจุดสองแปด นักเรียนก็ต้องดูที่ สองจุดสอง ใช่ไหมคะ อ่า ดูที่ สองจุดสอง นะคะ ดูที่ สองจุดสอง แล้วหนูก็เดินไปที่เลขแปดค่ะ เดินไปที่เลขแปด เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ สองจุดสองแปด ก็คือ ศูนย์จุดสามห้าเจ็ดเก้า ค่ะ เวลานักเรียนได้ค่าใช่ไหมคะ นักเรียนจะต้องใส่สูตรไปข้างหน้าด้วยนะคะ นี่คือตารางลอการิทึม มันก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ จนไปถึง เก้าจุดเก้า นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดที่มิสยกมาให้นะคะ เดี๋ยวมิสจะแนบไฟล์ ตารางค่าลอการิทึมนะคะ ลงใน Google Classroom ให้นะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นตารางล็อกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาหาค่าลอการิทึมกันก่อนเลยนะคะ สิ่งแรกเราก็ต้องดูที่โจทย์ก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมานะคะ โจทย์บอกว่าจงคำนวณหาค่าของล็อก สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ขั้นตอนแรกเราจะต้องทำไมคะ เอ่อ ทำค่าล็อกอะค่ะ ให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก่อนนะคะ และหลังจากนั้น นักเรียนก็ดูนะคะ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก็คือ a คูณสิบยกกำลัง n ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นโดยที่ a ของนักเรียนค่ะจะต้องมากกว่า มากกว่า ศูนย์ ถูกไหมคะ แต่น้อยกว่า สิบ ถูกไหมคะ ในหลักของการเขียนวิทยาสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นตัวนี้เขียนแล้วเราก็ทำการเลื่อนจุดค่ะ จากด้านหลังไปด้านหน้านะคะ จะก็จะกลายเป็น สองจุดห้าหกศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง สาม นั่นเองนะคะ เพราะว่าที่เป็น สาม เพราะเลื่อนไป สาม ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า สอง ตัวนี้ทำการคูณกัน แสดงว่ามันเกิดจากการบวกกัน ถูกไหมคะ เราก็จับแยกหนึ่งครั้งค่ะ กลายเป็น ล็อก สองจุด ห้าหกศูนย์ หรือ ห้าหก ก็ได้นะคะ บวกกับ ล็อก สิบ ยกกำลัง สาม เพราะฉะนั้นล็อก สิบ ยกกำลัง สาม เนี้ยมันก็คือใช้ สมบัติอันไหนคะ สมบัติที่ว่า ล็อก สิบ ยกกำลัง n มันจะได้เป็นอะไรคะ n ล็อก สิบ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น ล็อก สองจุดห้าหกศูนย์ ยังอยู่คงอยู่เหมือนเดิม แต่เราทำการเตะ เลข สาม นะคะ มาด้านหน้า ตัวนี้ก็จะได้เป็นบวก สาม ล็อกอะไรคะ ล็อก สิบ อ่ะ เราก็ต้องไปดู ในตารางลอการิทึมค่ะว่า สองจุดห้าหก เนี่ยอยู่ใน มีค่าเท่าไหร่นะคะ นี่เป็นตารางล็อกนะคะ ค่ะ เราก็ไปดู สองจุดห้าหก ค่ะ เราก็ไปดูที่ สองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า อยู่ทางด้านนี้นะคะ หก ค่ะ เราก็เดินทางไปหาเลข หก นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วค่ะว่า สองจุดห้าหก มันก็คือ ศูนย์ จุดสี่ศูนย์แปดสอง นะคะ ก็ได้เป็น ศูนย์จุด สี่ ศูนย์แปดสอง นะคะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็มาบวกค่ะ สาม ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ คือเลข สาม ส่วนล็อก สิบ ค่ะ ล็อก สิบ ตรงนี้นะคะ จากสมบัติเมื่อกี้นี้ก็คืออะไรคะ ล็อก สิบ ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ มีค่าเป็น หนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็ได้เป็น สาม คูณ หนึ่ง ก็ได้ สาม เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นบวกเข้าไปก็จะได้เป็นอะไรคะ สามจุด สี่ศูนย์แปดสอง ค่ะ นี่คือ ข้อแรกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ข้อสองนะคะ ข้อสองบอกว่าจงคำนวณหาค่าของล็อก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสี่ นะคะ เราก็อันดับแรกค่ะ เราก็เขียนอยู่ในรูปของสัญกรวิทยาศาสตร์ก่อนนะคะว่า เขียนอยู่ในรูปของสัญกรวิทยาศาสตร์ได้อย่างไรนะคะ ใน ล็อก ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสี่ นะคะ อันนี้จะทำการเลื่อนจุดจาก ซ้ายไปขวานะคะ ในเรื่องของสัญกรวิทยาศาสตร์จากซ้ายไปขวาเนี่ยจะทำให้เลข ยกกำลังเนี่ยทำการติดลบ เพราะฉะนั้นทำการเลื่อนจุดไปนะคะ ก็ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม จนกว่าจะไปเจอตัวเลขอยู่ในรูปของสัญกรนะคะ ก็จะได้เป็น สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบด้วย สาม ค่ะ จากนั้นนักเรียนก็จับแยกค่ะ ล็อก สามจุดหนึ่งสี่ บวกกับ ล็อก สิบ ยกกำลัง ลบสาม ค่ะ จาก ล็อกสิบยกกำลังลบสามนะคะ เราก็ ใช้ สมบัติของ ล็อกนะคะก็คือ ล็อกสิบยกกำลัง n นะคะ ก็จะได้เป็น n ล็อกอะไรคะล็อกสิบเพราะฉะนั้น ตัวแรกยังคงเหมือนเดิมก็คือ ล็อก สามจุดหนึ่งสี่ ค่ะ บวกกับ ลบสามล็อกด้วยสิบ นะคะ เราก็ไปดูในตารางค่าล็อกกันนะคะว่า สามจุดหนึ่งสี่ ค่ะ เราก็ดึงไปนะคะ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ ก็คือ ศูนย์จุดสี่เก้าหกเก้า นะคะ ศูนย์จุดสี่เก้าหกเก้า ค่ะ ก็บวกด้วย ลบสาม นะคะ เพราะว่าล็อกสิบเราตัดไปเลยค่ะ ก็มีค่าเป็นหนึ่ง นะคะ เราก็ทำการ ลบ บวก ลบสามเข้าไปนะคะ เราก็เอาศูนย์ ศูนย์จุดสี่ เก้าหกเก้า ค่ะ ลบด้วยสามนะคะ ก็จะได้เป็น ลบ ลบสองจุด ห้า ศูนย์สามหนึ่งค่ะ ค่ะ มาดูที่ข้อที่สามนะคะ จงคำนวณหาค่าของล็อก สามส่วนสิบนะคะ สองอันนี้คือทำการหารกัน ถ้าหารกันในเรื่องของล็อกคือ นำมาทำการลบกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราก็ทำการจับแยกนะคะ ล็อกสามกับล็อกสิบนะคะ ล็อกสามส่วนสิบ นะคะ มันก็คือ ล็อกสาม ลบกับ ล็อกสิบนั่นเองนะคะ เราก็ไปดูที่ตารางค่าล็อกค่ะว่าล็อกสามเนี่ยคือมีค่าเท่าไหร่นะคะ ล็อกสาม นะคะ ก็จะอยู่ที่ สามจุดศูนย์ ค่ะ เพราะฉะนั้นจะได้เป็น ศูนย์ ศูนย์จุด สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ เราก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ ล็อกสิบค่ะ มีค่าเป็นหนึ่งใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ใช้ ศูนย์จุด สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ลบหนึ่ง ค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบ ศูนย์จุดห้า ค่ะ นี่คือคำตอบ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เกี่ยวกับวิธีการหาค่าคำนวณลอการิทึมนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องจำก็คือในเรื่องของสมบัติที่ต้องนำมาใช้ในการหาค่าของลอการิทึมนะคะ ถ้านักเรียนต้องการอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติม นักเรียนดูจากหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ได้ นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอนักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ ดูแลรักษาสุขภาพ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ